สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาพบกับช่อง KHOMSAK โฟโต้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีงานถ่ายภาพเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามานะครับชำแหละนะครับบ่อปลาอิฐประสานของผมนะครับ ว่าหมดงบไปเท่าไหร่ นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆหลายคนถามมานะครับ ว่าบ่อปลาเนี่ย ขนาดเนี้ยสองคูณหนึ่งนะครับ ลึกหนึ่งเมตรของผมเนี่ย หมดงบไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันเลยนะครับ ว่า มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เนี่ยครับ กำลังจะเปลี่ยนผ้าใบนะครับ ก็เดี๋ยวคิดราคาผ้าใบอันนี้ไปเลยนะครับ ผ้าใบผมสั่งมาตอนนี้นะครับ ก็ขนาดความหนานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นะครับ ก็มันจะหนาหน่อยนะครับ ถามว่าสั่งมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ของพี่สุรัตน์นะครับ สั่งทำมาเลยนะครับ ผ้าใบอันนี้อยู่ที่ตารางเมตรละอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าบ่อผมเนี่ย ใช้อิฐประสานตัวเนี้ยนะครับไปกี่ก้อนนะครับ เพื่อนๆชอบถามว่าบ่อขนาดนี้ใช้อิฐกี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าของผมอ่ะ มันใช้กี่ก้อนยังไงนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยก็จากที่เห็นนะครับนี่นะครับ ผมก็ขุดมันลงมาด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นอิฐแดงอ่าไม่ใช่ครับ เป็นดินแบบดินแดงครับ ดินลูกรังครับ มันเหนียวมันแข็งมากนะครับ อันเนี้ยมันมันอยู่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผมขุดลงมาห้า ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ กับใช้อิฐข้างบนเนี่ยอีก อ่าห้าชั้นก็คือห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นเหมือนกันนะครับ ก็จะได้หนึ่งเมตรพอดีนะครับ รวมชั้นบนด้วยที่เอาไว้ทับผ้านะครับ ก็จะเป็น อ่าหกชั้นนะครับ ส่วนบ่อของผมเนี่ยอ่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทั้งหมดใช้ทั้งหมดกี่ก้อนแล้วมีอะไรบ้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าอิฐของผมเนี่ย ขนาดบ่อนะครับ ยาวสองเมตรนะครับ กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ลึกหนึ่งเมตร ใช้อิฐกี่ก้อนนะครับ อ่าแต่ละชั้นใช้กี่ก้อนนะครับ อ่ากรณีของผมนะครับ อิฐตัวเนี้ยมันยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับสี่ก้อนก็เท่ากับหนึ่งเมตรนะครับ คิดคำนวณง่ายๆนะครับสี่ก้อนเท่ากับหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นความกว้างก็ใช้ อิฐแต่ละชั้นอ่ะมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะมันจะสลับไปสลับมานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งเมตร ส่วนด้านยาวนะครับ ด้านยาวก็เป็นทั้งหมด แปดก้อนนะครับ เท่ากับสองเมตรนะครับ ส่วนถ้ารวมรวมกันแล้วนะครับ อิฐประสานนี่ถ้ารวมกันแล้วนะครับหนึ่งชั้นของผมจะใช้ประมาณยี่สิบหกก้อนครับ ยี่สิบหกก้อนทั้งหมดผมจะใช้หกชั้นนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ของผมใช้ประมาณยี่สิบหกก้อนนะครับ อ่ายี่สิบหกก้อนต่อหนึ่งต่อหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ อิฐตัวนี้นะครับผมได้มาผมซื้อมาเยอะเนาะตอนไปซื้อนะครับซื้อมาเยอะก็เอามาทำอย่างอื่นด้วยนะครับก็ได้มาในราคาก้อนละเจ็ดบาทนะครับ เจ็ดบาท ก้อนละเจ็ดบาทผมใช้ทั้งหมดก็สมมติอ่าบ่อเนี้ยผมใช้จริงๆก็คือประมาณหกชั้นชั้นละยี่สิบหกก้อนก็ประมาณนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกก้อนนะครับคูณเจ็ดนั่นก็คือราคาคร่าวๆของอิฐ ในบ่อนี้นะครับนะครับอ่าและที่เห็นอยู่นั่นนะครับเป็นถังกรองนะครับถังกรองผมอ่าถังนี้นะครับผมก็ได้ทำขึ้นมาเองนะครับ ถังนี้ทำขึ้นมาเองเดี๋ยวเอาคลิปไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อ่าเดี๋ยวดูมุมบนขวาเลยนะครับ ผมใช้ตัวเนี้ยถังตัวเนี้ยใบละสองร้อยบาทถังเจ็ดสิบลิตรนะครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นถังร้อยลิตรเนาะสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะสอนทำอีกหรือไม่ก็จะทำแล้วลงคลิปไว้ให้ดูนะครับผมนี้ผมซื้อมาถังใบละสองร้อยบาทสองถังก็สี่ร้อยนะครับ ส่วนข้อต่อข้องอ อะไรต่างๆนะครับผมใช้ตรงนี้เป็นท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วก็ท่อหนึ่งนิ้วนะครับก็เดี๋ยวมีบอกตามคลิปอยู่แล้วนะครับการทำถังเนาะ ถังตรงนี้บวกอ่าพวกท่อต่างๆข้องอต่างๆนะครับผมก็ตีราคาไปประมาณอ่ะสักประมาณพันหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับถังนะครับ ส่วนปั๊มนะครับตอนเนี้ยผมใช้ปั๊มของโซโบนะครับ เก้าพัน เอ นะครับซึ่งก็มันก็แรงนั่นแหละครับผมใช้ปั๊มด้วยโซโบนะครับ อาจจะเลอะๆหน่อยเพราะว่าใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่านะครับก็หมดไปตรงนี้ละ แล้วก็ตัวอ่ะตัวนี้นะครับตัวม่านน้ำตกนะครับที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับตัวม่านน้ำตกตัวนี้นะครับผมก็ได้มาในราคา เออมันทั้งหมดรวมส่งด้วยประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะผมจำไม่ได้ว่าสามร้อยกว่าบาทเลยไงเนี่ยครับรวมส่งมันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณแล้วแปะไว้ให้นะครับว่าผมใช้งบจริงๆไปเท่าไหร่นะครับท้ายคลิปเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวเกือบลืมไปมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มอ่าปั๊มลมนะครับ ซี พี หกสิบ ซึ่งมันอยู่เนี้ยมันอยู่มุมนี้แหละ ที่เคยให้ดูแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ในบ่อนะครับขึ้นไม่รอดนะครับปั๊ม ซี พี หกสิบ ตัวนี้นะครับอ่า ปั๊ม ซี พี หกสิบ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็คร่าวๆสำหรับบ่อผมนะครับ ที่ถ้าพร้อมเลี้ยงจริงๆก็มีวัสดุกองอีกเนาะก็จะมีเปลือกหอยนางรมกับอวนนะครับ แค่นั้นเองอ่าเปลือกหอยนางรมผมได้มาถุงใหญ่เลยถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็อวนผมก็ได้มาสิบกิโลนะครับอีกห้าร้อยบาทนะครับก็คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับบ่อของผมเนาะ อ๋อส่วนผ้าใบที่ใช้ที่บอกไปนะครับเมื่อตารางเมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมซื้อมาประมาณ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย บาทอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับโดยประมาณนะครับ โอเคครับสำหรับราคาคร่าวๆเดี๋ยวรวบรวมให้ดูเลยนะครับ ท้ายคลิปท้ายคลิปครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับว่าค่าใช้จ่ายแค่เนี้ยหมดไปเท่าไหร่นะครับ ที่มันค่าอิฐอ่ะเห็นไหมผมขุดไปอ่ะเนี่ยห้าสิบเซน อิฐข้างบนอีกห้าก้อน ก็เป็นประมาณหนึ่งเมตรนะครับห้าก้อนนั่นคือชั้นของน้ำนะครับ ที่เอาไว้น้ำส่วนที่ทับข้างบนอีกก็เป็นชั้นที่หกนะครับ นั่นแหละครับคืออิฐที่ผมใช้นะครับ แต่ผมจะใช้น้อยหน่อยเพราะว่ามันขุดลงไปได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แจกแจงชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ในบ่อนี้นะครับผม